เอาเป็นถ่ายรูปนะเฮียให้เสียงเข้ารูปไปเนาะ
ไม่ใช่วิดีโอ
ไม่ได้เหรอ
คนหัวปีใช่ไหมตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่อ่านมัธยมเนาะ
อ่ะอ่ะ
รับตรงกลางมา
อ่ะเย็นอยู่ข้างพี่ป๋องไปดิ
ชิ้นนี้เลยนะ
ตาบอด พี่พี่หมอปลาเอากลับไปปะ
เอากลับเอากลับ
เอากลับ
ก็เอาเอาไว้ไว้ตู้ของ
เอายังเอายัง
โอเคครับเอาครับ
เนี่ย
พี่ป๋องวันเนี้ยวันเกิดของคนมีกรรม
ครับ ใครฮะ
อ้าว
ก็คือเมียเฮียนัท
อ้าว
เจดา
อ๋อ
ใครฮะ
พี่ป๋องเอ้ย
เมียคนแรกเมียคนเดียวเมียคู่ชีวิต
เมียคนเดียวคนแรกคนเดียวชื่อเจ๊
เจดา
เจดา
เจ๊ดาวด้วยครับมันเกิดเขา
เจดาใช่
ใช่ครับ
15ธันวาคม
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้เจดามีความสุขมากๆนะฮะ ถ้าเจดาชอบเล่นหงเล่นหวย
ค่ะ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
สาธุ
ส่วนผมขอให้เจดาเนี่ย ต้องอยู่เป็นเวรเป็นกรรมกับคนแบบนี้อีก
ค่ะ
สงสารเจดานะ
ค่ะ
วันเกิดเจดาเลิกได้เลิกนะเจดา
ค่ะ ค่ะ หนูขอให้เจดานะคะ มีผัวหล่อๆ รวยๆไอ้นั่นใหญ่
ถูกต้อง
ๆ นะคะใจใหญ่มากๆค่ะ
ถูกต้องโอเคครบแล้วได้แล้ว
เอาเอาเอา
เอาแล้วเนี่ย
เอาซะหน่อย
คุณวันเกิดให้ให้เมียเพื่อนหน่อย
ส่วน ส่วนผมนะ ผมอยากอวยพรให้เจหนิงอะ
เจด
เจดา
เจด
เจ
า
า
ดา คนนี้เจดา
เจดา
คนนี้เจดาด้วย
เจดาใช่ไหม
อ่า
ใช่เจดา
ไม่ใช่เจดาว ไม่ใช่
อ่า
เจดาดา
เจหนิงไม่ใช่เจนุชอะ
อ่าอ่าอ่า
ดาดา
เจดา ก็ขอให้เจดา อะไรเคลียร์ออกไปได้จากชีวิตก็เคลียร์นะครับ
อ๋อสิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่ดีๆ อะไรที่มันเป็นความที่มันทุกข์ใจเราเอาออกไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไอ้พวกเลวร้ายเอามันออกไป
เขาไม่เขา อ๋อ อ๋อ ออกไป
เอาสิ่งดีๆเข้ามาขอบ
แต่พี่นัทยังอยู่ไหม
ก็คิดเอาคิดเอาทีนี้ก็ยังไงก็ฝากเอ่อ
ยังอยู่
Happy Birthday ให้กับเจดานะครับ
แหม
ก็แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ อยากให้เจดามีความสุข
ค่ะ
สาธุ
เจ๊
สาธุ
เลิกได้ก็ เลิกนะเจ๊นะ
Happy Birthday นะเจดา นะมีความสุขนะครั
Happy birthday ค่ะ
บ
ขอบคุณคร
Happy Birthday
ั บ
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ไว้พระเถอะลูกครับ